โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับที่กลับมาดูกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม They are coming นะครับผม ของเดิมเราเล่นไว้วันที่แปดนะฮะจาก อี พี แล้ว สำหรับใน อี พี พี
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
อืม ลิ้นพันละ สำหรับใน อี พี อี พี นี้นะฮะเราจะมาเล่นนี่เลย M วัน Garand นะฮะ ไม่ได้รอรอช้าอะไรตังเรามีแล้ว ซื้อมาเลยนะฮะทางแล้วก็ดี เนาะเราจะเอา M วัน Garand มาแทน Remington แล้วกันนะฮะ นี่ M วัน Garand นะฮะ เออไม่ได้อ่านไม่ได้ดูสเปคเลยไปดูแล้วกันนะฮะ เริ่มกันเลย วันที่เก้า กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะในแมปธรรมดาแต่วันนี้เป็นวันที่เก้า ก็ขออภัยด้วยกันถ้าเกิดว่าเสียงผมเปลี่ยนไปนะฮะเสียงหายไปเสียงแหบนะฮะช่วงนี้เสียงแหบใช้เสียงบ่อยเนาะ อ่ะกดเลย อุ้ยซอมบี้วิ่ง เฮ้ยยิงมันนะเนี่ย อ่ะ มีเสียงกริ้งนะ นี่ซอมบี้ฟอร์มช่าง ไอ้อันนี้ อันนี้สกอยฟอร์มช่าง <laughs> เจอหมดนะฮะเจอ M วัน Garand เราสร้อย แต่ว่าอัตราการยิงถือว่าต่ำนะฮะแต่ว่ายิงแรงสะใจ สับเป็นขาก็สิแผลสอยกับหัว เฮ้ยมันยิงแรงนะครับเนี่ย ดูดิมันมันเจาะไอ้พวกซอมบี้ฟอร์มช่างได้สบายเลยนะฮะ หัวหลุดเต็มพื้นเลย แต่ว่ากระสุนมีน้อยไปหน่อยนะฮะ ก็ ถือว่าสมจริงนะฮะ เหมือนว่า มันจะไอ M วัน Garand นะมันมีแค่แปดนัดป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยดูดิ มันยิงซอมบี้ฟอร์มช่างได้ง่ายๆเลย เจาะเขาเจาะหมวกกันน็อกเข้าได้ง่ายๆสบายๆเลยนะ ชนะนะฮะ นะฮะนะฮะ โอเคเราออกไปดูกันก่อนนี้ว่าสเปคมันเป็นยังไง แม่เมื่อกี้รีบกดไม่ได้ดูแล้วข้อมูลเป็นไงนะฮะ M วัน Garand ปืนไรเฟิลประจำการมาตรฐานของทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกที่สองและสงครามเกาหลีนะฮะ เป็นอาวุธหนักโดยทั้งหมด สี่จุดหก กิโลปืนกึ่งอัตโนมัติความเสียหายอยู่ที่เก้าอัตราการยิงสามร้อยห้าสิบ ก็ ใช่หรอสามร้อยสิบความจุแปดใช่แล้วผมว่าแล้วความจุแปดนัดนะฮะ เริ่มกันเลย วันที่สิบ เสร็จแล้ววันที่สิบเกิดมาแล้วก็หยิบปืนแล้วก็ reload ก่อนนะฮะ พอ reload เสร็จแล้วกด wave ถัดไปมาได้เลย อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยผมจะตายผมจะตายทุกคน ผมจะตาย ผมจะตายทุกคน มันแบบว่ามันมันเปิดมาผมเลยอ่ะ โอ้โห จะตายนะเนี่ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดีจะตายจะตายกดเวฟถัดไปมาเลย เราต้องเว้นระยะห่างกับซอมบี้พวกนี้นะฮะ ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ใจเกเรนี่หว่าเมื่อกี้ ผมเสียวกลัวจะยิงโดนไก่มากเลยนะ อุ๊ยไม่นึกว่าจะโดนไก่ซะแล้ว โอ้ง เออจบสักทีซอมบี้นี่ ตายยากตายเย็นแท้ เวฟถัดไปมา ไอ้พวกซอมบี้วิ่งนะเราต้องจัดการมันก่อนนะอย่ามาเข้าถึงตัวได้ไม่งั้นจะเป็นแบบเมื่อกี้ ไอ้ตัวอ้วกเนี่ยก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวแย่ โอ้โห มาวันหลังๆนี่มันเดือดนะไม่ใช่ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยนะ วันหลังๆเนี่ย เอาเอายังไม่ตายว่ะ ยังไม่ตาย ตายซะ เวฟสุดท้าย เฮ้ย จะวิ่งเข้ามาชาร์จเจอผม โอ้โหเยอะนะเนี่ย มีตัวเดินเร็วด้วย โอ้ยโอ้ยมาเยอะมาเยอะจัดมาเยอะจัด อันนี้ก็วิ่งเสนอหน้ามาเลย ผีแฟนต้านะแฟนต้าซาทุกหยดโอ้โห โอ้โหโดนจนได้กูเลือด โอ้ยอือ โดนจนได้ เลือดเราจะตายนะมัน อย่าขากถุยไม่ดี เอ้ย โอ้ชนะนะแต่ลากเลือดเลย หรือเลือดเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยสามสิบสองซื้อชุดปฐมพยาบาลเติมเลือดโอ้เลือดไม่เต็มด้วย โอ้โห เป็นวันที่เดือดนะเดือดเดือดมากๆเลยสำหรับวันที่สิบ อ่ะ อีกสักวันหนึ่งแล้วกันนะฮะ แถมให้อีกสักวันหนึ่ง วันที่สิบเอ็ด มาฮะวันที่สิบเอ็ดเตรียมตัวเตรียมใจพร้อม reload ปืนให้พร้อมนะฮะ reload reload กายพร้อมใจพร้อมทำได้เปล่าไม่รู้นะฮะ วางไอ้นี้ก่อน ไม่รู้เหมือนกันช่วยอะไรได้มั้งไหม นี่ปัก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 อ่าสร้างเสร็จแล้ว โอเค กดเลย เฮ้ย เกมนี้ยิงรู้สึกว่า ตาเมื่อกี้กระตุกนะปืนเลยไม่ค่อยรัว ทำไมมีหัวมีหัวโตด้วย อัปเดตใหม่เหรอ ทำไมเนื้อมันดิ้นได้งั้น อุ๊ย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  ซอมบี้นักดับเพลิงเนี่ย หลังๆในตัวเกาะหนานี่เริ่มมาแล้วนะ และแม่งวิ่งด้วย มันมีทั้งเกาะแถมแม่งวิ่งด้วยประเด็น โป่งโป่งโป่ง แตก โอ้ย M1 Garand แล้วเคลียร์มาได้นะแล้วออกห่างนะยืดเส้นทางให้ได้ไกลที่สุดนะแล้วก็กด wave ถัดไป จะได้มีระยะเวลาในการล่นถอยหนีอย่างนี้ได้นะฮะ reload อยู่เออ ไอตัวกล้ามโตนี่โดนกี่นัดตายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้านัด หกเจ็ดเจ็ดนัดล่วงนะแต่ไม่ตายแปด กะ กะ เก้าสิบโอเคสิบนัดตายพอดีนะ ก็ตีซัวแม็กมึงแม็กหนึ่งนะฮะ โหแบบโป้งอย่างเงี้ยอัดๆเลยอะ หัวแตกเอ้ายังไม่ใช่ wave สุดท้ายอ่ะผมนึกว่า wave สุดท้ายแล้ว ปะโต มา reload ให้พร้อมหลังจากนั้นก็ ใส่เรียกมาเลย โหมัน มันวิ่งมา วิ่งมาอย่างนี้เลยนะฮะ มันเดือดนะเดือดนะเนี่ยวันวันหลังๆนะโอ้โห โอ้โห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 มันมันมันชาร์จมันชาร์จมาเลยทีแรกมันมันไม่ได้วิ่งมาแต่เธอมัน โอ้โห นี่ผมว่ามันยากกว่า Fast Zombie งั้นนะ ความรู้สึกผมนะ นี่เพิ่งเพิ่งวันที่สิบเอ็ดจริงเหรอเนี่ยโอ้โห หมดไหม หมดไหมไอ้นี่ซอมบี้คู่รัก เป็นซอมบี้ด้วยกันก็ตายด้วยกันซะ ไม่หมดอีกเหรอ หมดเถอะ เออ โอเค ชนะนะครับผม ก็ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะฮะสำหรับปืน M1 Garand ในรอบรอบนี้นะฮะ ก็ ไว้ต่อคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย